อาจคลองอาจจะพัง คือว่า <laughs> ชลประทานอาจจะกลัวว่าคลองพังพังก็พัง แต่แต่ต้องทำเพราะว่าเป็น เป็น เวลาที่ฉุกเฉินด่วนมาก ฉะนั้นต้องต้องทำ ซ่อมทีหลังก็ซ่อมต้องซ่อมไป ของงบประมาณท่าน ทางรัฐบาลก็ซ่อมได้แต่ว่าจะช่วยให้ใน ครั้งวิกฤตนี้ จะ ไม่ต้องเสียเงินยิ่งกว่า ในการช่วย ประชาชนที่จะทะเลาะกันระหว่างสองข้างของคันน้ำนี้ และ ความเสียหายในทางเศรษฐกิจ ของ ของ บ้านเมือง